สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเรามาอยู่ในเกม Short Life นั่นเองวู้ฮู้ โอเค ไป โอเคเลเวลหก อ้าวล่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็นขวานนะ ถ้าเราโดนนี่ โดนสับแน่ๆ โอ้ไม่ โอ้โห เรียบร้อยครับ แขนขาด เฮ้ย ระเบิด ระเบิด โอ้ เรียบร้อยครับ ตัวขาด ไป อ้าว เรียบร้อย ตาย ระวังขวาน โอ้ ยากจังอะ โอเค ไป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  โอเค รอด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  รอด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  โอเค ระวัง อ้าว เรียบร้อย โอเค ต้องผ่านให้ได้ เออ ตรงนี้ โอเค หลบ เก็บดาว โอเค ผ่านมาได้แล้ว ไป เลเซอร์ เลเซอร์ ระวัง ระวัง โอ้ โอเค ชิวๆ นี้ ถังระเบิด เป็นสิ่งที่ต้องระวัง โอเค เอ้ย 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ รอดได้ไง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันเห็นมีอะไรให้เก็บ โอเค เมื่อกี้มันเห็นดัง โอ้โห ไป ไปเร็วๆโอเค โอเค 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 ตรงนี้ ชึบ ขึ้นลิฟต์ โอ้โห โอ้โห หืม เท้าอย่างเหม็น โอเค ไป เดี๋ยวที่เจ็ด เรื่อย เกิดมาเรื่อยๆ ระวังปัน โอ้ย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 เรื่อยเรื่อยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน โอเค ไป เอาใหม่ โอเค ผ่านได้แล้วโอเค โอเคระวังค้อนให้ดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป เชียบ โอเคเกือบแล้ว อ๋อ เอ้ยเอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งครับพี่พี่จะ ไปไม่ รอบแล้วเนี่ย โอเค เอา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  มันรั่ว ไป ไป โอเค เอาเอาเอา เอาเอาเอาพี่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 โอ้